ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมจยงเกมเมอร์ทีวีในคลิปนี้นะซึ่งคลิปที่ผ่านมาจำได้หรือเปล่าก็มารีวิวของจาก Shopee ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องเกมพวกประดับเกมอะไรประมาณนี้อย่างที่คุณรู้หรือเปล่าว่าเครื่องเกมที่เคยรีวิวก่อนหน้านั้นก็คือ FR 102 ทั้ง 2 รุ่นถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมไปว่าน้องๆรุ่นหลังๆใครก็รู้จักหรืออาจจะไม่รู้จักก็ซ้ำไปนะเพราะว่าเครื่องเกมของค่าย Family เดี๋ยวไว้รอช่วง ปีใหม่ 65 เดี๋ยวค่อยมารับชมนะแต่คราวนี้พูดถึงหมอนใบหนึ่งที่ผมชอบหมอนฟักทองนี่ผมชอบมากแปลว่ายืนยันนะแปลว่าสารภาพให้ท่านผู้ชมหน่อยนะ เคยหนุนนอนเป็นประจำในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าโควิดนะยุคโควิด -19 แล้วก็ตามถึงแม้ว่า อากาศมันค่อนข้างหนาวเย็นนะอากาศเย็นๆอย่างเช่น ผมก็ไม่ต้องพูดเรื่องอากาศหนาวไปเรื่องของหมอนฟักทองนี้ใบนี้แหละผมสีเนี้ยที่ถืออยู่ในมือที่เห็นท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะมันสีเหลืองสีทองอันเนี้ยมันอาจจะเจอบ่อยในละครบ้างในภาพยนตร์อาจจะเจอบ่อยๆนะ MV เพลงก็ไม่รวมด้วยอาจจะ เจอบ่อยนะเคสนะเพราะว่าวิดีโอนี้ก็ ลองดูกันนะครับว่าได้ของมันปรงใจหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวพาไปดูคลิปกันดีกว่า ครับผมก็พอดีได้ของ Shopee ไปสดๆร้อนๆนะไปเมื่อสักครู่นี้มันคือชิ้นอะไรนะมันคือหมอนฟักทองใบนี้ซึ่งคุณผู้ชมก็บอกปงๆว่าผมชอบนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะเพื่อนๆที่กำลังรับชมในทาง YouTube Channel อยู่ก็ต้อง รบกวนคอมเมนต์ว่าสีอะไรนะเดี๋ยว แกะกล่องแบบไม่ใช่แกะกล่องมันมีพัสดุอะไร เจ๋งๆมากกว่านี้นะสีอะไรนะคุณผู้ชมก็อาจจะมองคำใบ้นิดนึงว่าสีอะไรนะถ้าใครจำได้ว่าอยากได้สีอะไรลองคอมเมนต์หน่อยนะไม่มีรางวัลให้นะมีแต่พูดคุยไว้ในคอมเมนต์ต่างหากนะผมก็ขึ้นกราฟิกเมื่อกี้นะนี่สีอะไรนะน้องๆนะ โอ้โห สีทองนะผมว่าชอบแต่อาจจะไม่เคยมีมาก่อนนะ โอ้โห ดูนะจังหวะนี้ ใบหนึ่งหรือเป็นคู่เนี่ยโอ้โห คุณผู้ชม เป็นคู่นะ โอ้โหสภาพดีนะ <coughs> แต่ว่าน้องๆหลายๆท่านใครก็ได้มา รบกวนคอมเมนต์ว่าใช้ผ้าอะไรนะใครบอกใบ้นิดนึงว่าใช้ผ้าอะไรลองคอมเมนต์หน่อยนะเพราะว่า จำไม่ได้เนี่ยก็รบกวนสอบถามในคอมเมนต์แล้วก็ถ้าใครก็ได้มาถามผู้รู้กันอยู่นะเพราะว่ามีหมอนฟักทองมาที่ผมก็ชอบมากนะซึ่ง ใบเนี้ย <coughs> บอกปงๆว่าผมชอบมากเป็นพิเศษนะ ว้าว ใบนี้นะสุดยอดโอเคเดี๋ยวกลับมารีวิวกันต่อนะ เป็นไงบ้างกับการแกะกล่องหมอนฟักทองใบนี้ก็ไม่มีกล่องอาจจะมีพัสดุดีๆนะซึ่ง แปลว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ย ก็ ดูกันไปบ้างนะอาจจะเจอบ่อยนะสีเนี้ยมันจะเจอบ่อยนะอาจจะมีทั้งในละครหรือไม่ก็ภาพยนตร์ MV เพลงก็ไม่รวมด้วยนะครับเพราะว่าใน หมอนฟักทองนี้น่าจะชอบคือว่ายกตัวอย่างอาจจะมีกี่นิ้วอย่างที่ปรากฏในขึ้นภาพคือขนาด นี่แบบนี้นะขนาด14 นิ้วนะแล้วก็อันนี้ก็18 นิ้วผมก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ชอบ18 12 นิ้วมากกว่านะแล้วก็ไอ้ขนาดเล็กนี่ขึ้นภาพไว้ให้ดูนะแต่ไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่เพราะมันเล็กเกินไปมันไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่ประมาณนี้นะถึงแม้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ของผมนี่ชอบมากคือหมอนฟักทองวันนี้คือไม่ใช่หนึ่งใบนะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะ นี่ อันนี้2 ใบนะ2 ใบนี้อันนี้ก็ชอบนะผมว่าชอบเป็นพิเศษนะซึ่ง ราคาเนี้ยราคาแบบปรากฏขึ้นในบนหน้าจอนี่ประมาณ900นะไม่ใช่900นะ ไม่ขายนะ200ไม่ขายแต่ คุณก็อยากได้อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์ว่าราคากี่บาทนะ ก็ติ๊กปอกติ๊กปอกนี่149 บาทนี่ขึ้นภาพเห็นหน้าจอตอนนี้149ซึ่งไอ้บวกค่าส่งผมก็ไม่ได้พูดเรื่องค่าส่งนี่แหละก็ข้ามไปมันอธิบายไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะซึ่งคลิปนี้ก็สมควรอันแก่เวลาไปแล้วนะซึ่งพรุ่งนี้มารีวิวย้อนหลังกับเจ้านี่โป๊ะสนุกเกอร์พับได้จะเป็นยังไงนะหรือไม่ก็โป๊ะพูนะซึ่งคุณผู้ชมใครก็อยากดูก็ติดตามรับชมในวันพรุ่งนี้ก็ โอเคนะคลิปนี้ก็ต้องสมควรอันแก่เวลาก็แล้วกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้ได้เลยแต่ตอนนี้ช่องผมนี่ยอดวิวนะอยาก ขออภัยนะซึ่งคลิปนี้ค่อนข้าง เอามาแค่รีวิวเอาไว้คร่าวๆในคลิปนี้จะเป็นพูดถึงเรื่องรีวิวของใน Shopee นะซึ่งปี 65 จะเป็นยังไงก็ต้องรอ ติดตามชมก็แล้วกันนะซึ่งพรุ่งนี้ บอกกันไปอย่างที่ผมบอกคือโป๊ะสนุกเกอร์หรือไม่ก็โป๊ะพูจะเอามารีวิวในวันพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวผมก็ทำคลิปมาฝากให้คุณผู้ชมหน่อยนะเพราะว่า <coughs> อย่างคลิปเนี้ยหมอนฟักทองวันนี้ผมก็อาจจะชอบไปว่าคุณผู้ชมเนี่ยรุ่นหลังๆเนี่ยใครอยากได้ก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยนะประมาณนี้ซึ่งคลิปนี้ป้องจบแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมก็แล้วกันแล้วก็ฝากกำลังใจให้ ทำคลิปช่องต่อๆไปนะเดี๋ยวถ้าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเดี๋ยวช่องผมก็เอามา ทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเกม FR 102ระหว่างมูลพิมพ์ทอง vs ลายสายฟ้าจะเป็นยังไงนะแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นเนี่ยอีกหนึ่งเครื่องที่ผมก็ไม่คุ้นหน้าก็คือ Eastern Computer ป้องรอติดตามชมในปี 65 นะฮะป้องรออดใจไว้ก่อนนะซึ่งวิดีโอนี้ก็ป้องจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ